สวัสดีพี่น้องครับพบกับโลโก้ Official ครับผมมื้อนี้มาเสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้โห บอกเลยว่าตำตำเส้นเล็กกุ้งสุกวันนี้ นี่ พี่น้องสิมาแซ่บกับโลโก้เพราะว่ามื้อนี้แบบ เมนูแบบโอ้น่ากินมาก แต่ว่าเส้นบ่รู้เราทำครั้งแรกนะครับบ่เฮาก็ลองซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับสิแซ่บส่ำใดพี่น้องมากินนำกันมื้อนี้นะครับ อยู่กับโลโก้นี่ขอซิมกุ้งเบิ่งก่อนพี่น้องกุ้งใหญ่เลยคำแรกขอเป็นกุ้งครับ อืมอื้อหือมาพี่น้อง มาแซ่บนำกันครับอืมทำเองนะครับผมเพราะว่าเราเราทำเองแซ่บบ่แซ่บเราก็สิบ่ได้ว่าผู้ใดจั่งซี้นะครับกุ้งยี่สิบตัวนะครับ นับพร้อมได้ครับ อืมอืมพี่น้อง นี่ อืมอืมนี่ครับ อืมอืมอือหือสุดยอดเลยครับผม เราใส่ อืม เราใส่อะไรนะ หอมม่วงด้วยนะครับ นี่พี่น้องมาแซมกันว่าเป็นหยังกินคนเดียวครับ อืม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 ผักสลัด สดๆจากโลตัสครับ ขออนุญาตใส่มือครับพี่น้อง เนี่ยอย่าใช้มือนะครับ อืมมากินน้ำกันมาแซมน้ำกันพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดสิได้ครับ อืมคำนี้แบบจุกๆอ่ะอืมอืมอืมกุ้ง อืมอืมแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเพราะว่าเราเฮ็ดเอง <laughs> อืมอืมพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ตัวโตอืม มันเป็นสีสันอาจจะบ่สวยงามเพราะว่าโลโก้ทำครั้งแรกนะครับที่ครั้งแรกพี่น้องใส่มือหล่นแล้วครับ เพราะว่าน้องพี่น้องเขากินคนเดียวเนี่ยอืมอ้าวอือหือน้ำอะไรไปเนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่ได้ตำโค้กเพราะว่าเราไม่มีโค้กเราก็เลยแบบอืมซกเล็กเอาซกเล็กคืออหย่างโลโก้บ้านโลโก้ซกเล็กว่าคนคนคนเอาซาวเอาซาวเอานะพี่น้องอืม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 กุ้งอืมอืมอืมมาพี่น้องมาเนี่ยมาแซมกันครับอืม เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกท่านทุกคนมือใหม่ภาพอาจจะยังแบบการบ้านกันยังบ่ได้เลยพี่น้องแต่ว่ากับว่าเป็นอย่างครับอืมอ่ะกุ้ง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 พี่น้องอืมใช้มือนะครับขออนุญาตบางคนก็โอ้พระเอกโลโก้พระเอกโลโก้ใส่มือกินเป็นตาย่านอืมกุ้งกุ้งตัวใหญ่เบื้องหน้าเบื้องหลังบ่ว่ากันครับอืมอืมพี่น้องจะเป็นคักจะเป็นคักจะเป็นแน่อืม อืม สลัด
โอ้โห เป็นหยัง
เออ
เป็นหยัง ตื่นไป
ถ่ายคลิปเล่น
ฮะ อัดคลิปเล่น ไปเรียนน้ำได้บ่
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
เอาอัดคลิปไปเรียนน้ำบ่ได้